หมู่นำข่อยอยู่เด้
อ๋อ แม่นอยู่
เฟซเก่าน่ะ
ผมเห็นอยู่ 3 ทุ่ม 4 นาที ล่าสุดมาโผล่ที่นี่ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้อง
หนูไปนั่งทางเฮียนคุณแม่เร็ว
มาพี่ นางพี่กันนะเธอมาเธอนั่งหนึ่ง
ๆ อ้าวเสียนมัน
เธอนั่ง เขาเอามาให้โอ๊ย
หนูมาเสิร์ฟนี่
เขามาให้เราแล้วเหรอ
นี่ เดี๋ยวไปจั่งใดบัดนี้หนู อีหนู <laughs> อันมื้อนี้พี่ อั่น พามากินอิหยังน้อจ้า
อันนี้ปลาจุ่มจ้าบ่าวบอย
อ้าว แม่นบ่พี่ ผมคือเห็นต้มเห็ด
แมน <laughs> เห็ดกระด้างติ
<laughs>
เห็ดหอมหรือเห็ดกระด้างเนาะนี่พี่น้องเนาะ
น่าสิเป็นเห็ด เห็ดหอมพี่น้อง ยังอยู่ขอนแก่นคือเก่าพี่น้องจ๋า ยังบ่ได้ไปทางใดดอก ก็สิป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ
อืม เออ
ข้อยสิอยู่2 เดือนให้ครบพาสปอร์ตข้อยพู้นล่ะ
มา เออข้อยสิมาอ้วนอัวอยู่แถวนี้แหละว่าติ
แม่นอ้วนอัวแถวนี้ อ้วนพุ้นอ้วนพี้
แม่หนูยังไม่ได้ผัวไทยนะยังไม่ได้
เออ
บ่ได้ဆောแหละ
มีหม่องอยู่หม่องเซาอยู่มีหม่อง
อิหยังเกาะมีคนลาวคนหนึ่งชื่อสมหวังนี่แหละมาบอกเราว่า มึง เอ้อ อิหยังเกาะ บักกะเทยมึงอย่าไปถ่ายคลิปอยู่โรงหมออีกเด้อว่าซั้น เอ้า กูสิไปถ่ายคลิปอยู่โรงหมอไผบาดนี้สู
ตาหน่ายเนาะ เฮ้ย
คือออกมาแล้วกูออกมาเลยจ้า
เออก็จังเป็นคนแบบ สมองบ่พัฒนาเนาะว่า
แม่น
เออ เป็นคนที่สมองไม่พัฒนา
ด่ามาเลยพี่
เออ ถ้าต้องใจกว้างเด้เออเราต้องใจกว้างรู้จักใจกว้างคุณอย่าใจแคบสิเออแปลว่าเธอต้องใจแคบใช่ไหม
<laughs> แม่น <coughs> อืม
เธอต้องคิดบวกเธออย่าคิดลบ
หากส่งมันไปเกิดแล้วแหละพี่ เรามาฉลองเราดีกว่า
อ้าวฉันเอาน้ำเปล่าเอานี่ให้บ่าวบอยบ่าวบอยจะเอาน้ำโค้ก
เอ้า อ้าว พี่คือ พี่บ่กินบ่
ก็จะใส่
ข้อยบ่ค่อยกินข้อยเห็นแต่หมู่เจ้าน่ะกิน
อ้าว กินครับกิน
แม่น
เป็นหยัง
พี่บ่ค่อยกินพี่จะกินแต่น้ำเปล่า
เว้าผลมันมาดู เออ บ่เว้าดีกว่า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเป๊ปซี่สิแบน เอ๊ย สิฟ้อง <laughs>
บ่ค่อยกิน
มันก็อยู่ที่ อั่น ผู้ อั่น มักผู้บ่มักครับ
แม่นเพราะว่า
ส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่กินเดะครับ
แม่นเพราะว่าหนึ่ง
แต่ส่วนน้อยที่สิกินนี่ ส่วนหลายเขาเจ้ากินน้ำเปล่ากัน
แม่ข้อยกินน้ำมักกินน้ำเปล่าเพราะว่า
พวก อั่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พี่ อั่น กินอยู่บ่
ไม่บ่กินเหล้ากินยา
คุณพี่ คุณพี่บอกท่านผู้ชมเบิ่งดูว่า อั่น คุณพี่น่ะอายุเท่าใดจ้า
<laughs> ให้ทายเบิ่งว่าอายุเท่าใด
นี่พี่น้องให้ทายเบิ่งคอมเมนต์จ้า
คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์กับบ่าวบอยเด้อว่า
คอมเมนต์เลยจ้า
แม่น
ข้อยอายุเท่าใด
อืม
เออ
แม่น คอมเมนต์เบิ่ง หน้าสวยใสขนาดนี้นะพี่น้อง
เออสวยใส <laughs> และจุดด่างดำแต่
<laughs>
มีแต่ปาน <laughs>
โอ๊ย มีความสุข
สวย สวยใสไร้จุดด่างดำแต่ว่ามีแต่ปานอันใหญ่ๆ
พี่น้องเอ๊ยอั่น เราไป อั่น เขื่อนอุบลรัตน์มา โอ้ ก็ขอบคุณพี่สาวทางเมืองนอกเนาะ เพิ่นแบบว่าใจดี เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นกับ ลูกไผ่เพิ่นพาเราเที่ยวมื้อนี้ โอ้ ก็ขอบคุณหลายหลายที่เพิ่นพาเรา
คนหลายๆได้ค่ะคุณแม่
ไปเที่ยวแล้วก็พากันไปเลี้ยงข้าว
ขอบคุณแทนอั่นน้องๆนำแหน่เด้อพี่น้อง
จนมาส่งอีก มาส่งให้
แม่น เออแล้วก็มาส่งบ้านข้อยอีกเนาะ
มาส่ง
แม่น มาส่งฮอดฮอดพี่เลย
มื้อนี้เพิ่นนอนอยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นคนเมืองเด้เพิ่นบ่แม่นคนบ้านนอกนะคะเพิ่นเป็นคนเมืองนะจ๊ะ
แม่น <laughs>
<laughs> คนเมืองขอนแก่น
อา น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน
ขอนแก่น บ้านอยู่แดนอีสาน
อีสาน <laughs> โอ๊ย ม่วน
<laughs> อุ๊ย
เสียดายแต่แบบว่า
ไฟ ไฟนี่ก็จะเป็นสดิ่งให้จะไม่ดีดหน้าดีดหลัง
มันอยากพี่
ทำไมมัน
มันอยาก
สีอะไรไม่ถ่านก็กล้าดีเนาะถ่านก็กล้าดีเนาะ
แม่น ครับ นั่นแหละ คุณพี่เราก็ เพิ่นทักไปทางเฟซพี่น้องเอ๊ย เพิ่นโทรไปมานอนบ้านพี่บ่
<laughs>
ตอบตกลงเลยจ้า บ่ได้ลังเล
เออ บ่ลังเลแม่นบ่เออ
<laughs> บ่มีการลังเลอีก
เออเพราะว่าข้อยก็รู้จักบ่าวบอยเลาโดนแล้วเด้พี่น้องนะคะรู้จักโดนแล้วนานหลายปีแล้วนะคะ
อันนี้บ่จุ่มปลา อุ๊ย
แซ่บบ่ผู้บ่าวแซ่บแม่นบ่
ร้านนี้อร่อยมากครับ
เหรอ
อ๋อ
ครับผม
อ้าวผู้บ่าวเป็นคนจังหวัดใดจ๊ะ
เลยครับ
อ๋อจังหวัดเลย
อ๋อ จังหวัดเลยอะ
อ๋อเจ้าของบ้านเพิ่นต้องเป็นเลย
เอา เว้าเลยให้ฟังแหน่
เอาเว้าเลยให้ฟังแหน่
ข้อยมักมักคนเลยนี่
น้องแม็กเป็นคนเลย
โดยเฉพาะ เชียงคาน
บ่าวแม็กเป็นคนเลยสิไปไส
เอ้า
เออสิไปไสครับ
บ่จบ
อะไร
บ่อันมีเหลือยำวุ้นเส้นกับ
กับกุ้งแช่
กุ้งแช่น้ำปลาเนาะเออถ่ายเลาแหน่เออเห็นบ่
กุ้งแช่ โอ๊ย ผู้บ่าวเลย
เออผู้บ่าวเลยพี่น้อง
โอ๊ยเจ้าคือมาหล่อแท้ เอ้า
<laughs>
พี่ ผมเมือนี่เด้องานสิเข้าผม
เอา
เอ้า
เอาบ่าวหมีอันบ่าวหมีว่าซั่น
อืม
เว้าได้บ่
เว้าได้
เออบ่าวหมีอย่างานเข้ากันเด้อ
<laughs>
ข้อยพาเลามากินแจ่วเฮาอันปลาจุ่มเออข้อยบอกยายเด้ถ้างานเข้าข้อยบอกยายอยู่บ้านเด้อย่างานเข้าเด้อเอาข้อยก็เบิ่งเอ้ามื้อนั้นยายคือวูบแม่บ่าวหมีน่ะแต่ว่าย่างมื้อนั้นเจ้าก็อยู่แม่นบ่เจ้าไปแม่นบ่เจ้าไปเบิ่งยายเนาะมื้อนั้นเนาะ
<laughs> โอ๊ย หนู ๆ ๆ แบ่งน้ำจิ้ม
มาเด้อพี่น้องมากินปลาจุ่มนำกัน
แม่น มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออจั่งซี้ข้อยก็บ่กล้าถ่ายเดะบ่บอย
อ้าว
จักข้อยสิถ่ายข้อยบ่กล้าถ่ายจักข้อยสิถ่ายจักข้อยสิเว้าจั่งใด
อ้าว
ถ่ายได้อยู่บ่
ถ่ายลง TikTok หั้นติพี่
บ่
เอ้า <laughs> เวลาเจอผู้บ่าวก็แซวจั่งซี้น่ะ
เออ
ผู้บ่าวเมืองเลย อยากฟังสำเนียงเพิ่นอยู่เดะนี่นะ
ผู้บ่าวเมืองเลย
ไอ้ไปไอ้ก็ประมาณ
อั่นเขาเจ้าเว้าแบบ
บ่คล้ายๆทางพู้นล่ะทางอั่นทางลาวทางแบบทางลาวทางพู้นแหมทาง
เว้าคล้ายคล้ายคือผู้ไทก็บ่คือผู้ไทแบบจักจั่งใด
เราเป็นผู้ไทย
เว้าผู้ไทยคล้ายๆผู้ไทยแหมอันนี้ก็คนขายลอตเตอรี่นี่ก็คนเลยเดะนี่สาวเลยเดะสาวเหมียว
อืม อ้าว แม่นบ่
น้องเหมียวแม่น
โอ
<coughs> เขาเจ้าขายลอตเตอรี่
้ โอ้ เฉพาะเขาเจ้าจะมาอุดหนุนกันเนาะ เห็นบ่พี่น้องเมื่อกี้น่ะผู้บ่าวแบบมายิ้มให้กล้องบักหล่อหล่อหนึ่ง
เออ เห็นบ่ผู้บ่าวก็หล่อเนาะ
<laughs>
เอาชะนีมาเสิร์ฟ
เอาชะนีบัดนี้ มาหยัง
ชะนีเอากุ้งแช่น้ำปลามาให้จั่งใด
มาหยังติ
โอ้ ยำวุ้น
ยำวุ้นเส้น บ่าวบอย โต เป็นตาแซ่บฮ้าย
อันนี้
เลิศเลอเปอเสอ
เลิศเลอเปอเสอมาบ่าวบอย บ่าวบอยจะถ่ายไปนี่ จะถ่ายไป ไม่ จะถ่ายเป็น
เอานี่ นี่นะ อ่ะ ยกขึ้นสิแคปนี่ ยก สองแม่ลูกนั่น
ยก สองแม่ลูกพี่น้อง
โอเค โอเค ได้ละ
ได้ แต่ข่อยก็บ่ได้ถ่ายดอกว่า
เอ้า
ข่อยถ่ายบ่เป็น
จัดไปสองแม่ลูก เสียงเพลงก็ลอยมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ เวลาเฮาอันนี้เพลงนั้นร้องอะไร เขาบ่ต้องการฟังเพลงนี้จ้ะ ถ่ายคลิป ข่อยอยากกิน
ที่จริงนะก็มาฮอดห้องแล้วก็เม้ามอยหอยสังกันแล้วนะพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันอิ่มก็เลยแบบออกมาเม้ามอยกันอยู่พี้อีกเนาะ
แม่น
ที่จริงนะมันกินดิบได้เนี่ย
อันใด นี่แหละ
เส้นอันนี้นะ
เอาคือว่าสั่น
เขาไว้ยำ
แต่มันถืกอันนี้มันคาว
โอ้โอ้ นึ่งข้าวหุง
แต่ข้าวซีน
อันไหน
แล้วสิมาจุ่มบ่
เนื้อปลามันหวานนะ
ไม่ ที่มันโดนดิบๆ เนี่ย
โอ๊ย
แซ่บๆ น้ำจิ้มเขาเจ้านะแบบ
อันนี้คือหยัง
น้ำจิ้มแจ่วขิงบ่
ผักกาดดองไงลูก
เนาะ น้ำจิ้มแจ่วขิงบ่
ก็ทำอร่อยไม่เหม็นคาวด้วย
ครับ
ปกติมันจะคาวด้วย
ครับ เฮาละหลงสนพี่น้องเอ้ย แบบ ไปหั้นไปนี่แบบ มีแต่นั่งรถหั้นเด้ แล้วหลง แล้วคิดว่าเจ้าของอยู่สุรินทร์ตอนนี้นะ ของส่วนมากมาแต่สุรินทร์
เดี๋ยวข้อยสิพากินอิ่มแล้ว แล้วก็สิพาเซอร์เวย์ พาเซอร์เวย์ไปดูเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปศาลหลักเมืองไปไหว้เนาะ
ครับ ครับ
เออ มาฮอดแล้วเฮาก็ไปไหว้เพิ่นซะ
แม่นครับ ไปไหว้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
ไหว้ได้ตลอดเบิดคืน
ไหว้ได้เบิดคืน
ไปเบิ่งแสงสีว่าซั่นซะ ไปเบิ่งลาดเลาไว้ก่อน
ตะเวนเบิ่ง
ลาดตระเวนเบิ่ง
แต่ว่าหม่องนี้ได้
กุ้งแช่ได้แล้ว
เออ แซ่บบ่ผู้บ่าว
แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บ ครับผม แต่ว่าภาษาเลยเพิ่นฟังแหน่
เว้าภาษาเลยให้ฟังแหน่
ไม่ได้พูดนานแล้วครับ
เอา ไม่ได้พูดนานแล้ว โอเค ขอบคุณครับ
แซ่บอยู่เจ้านะ เอา <laughs> อะ อม เอา <laughs> สองแม่ลูก <laughs> สองแม่ลูกได้แต่แนมหน้ากัน
เออ
มีผู้ชายบอกว่าทางนี้ก็ได้ มีแต่
แต่หมากว่า
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง นี่บ่าวบอย กุ้งแช่น้ำปลา
ลุยเลยครับ ลุยเลย
จะไปเอาขึ้นเนาะ
เอา เดี๋ยวค่อย
เอาหัวมันคือบ่ลงมาต้มหนู
โอ๊ย
หัวปลา
ต้มโลดเนาะ
พี่เพิ่นก็ดีดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่เคยเจอกันจักเทื่อ มาก็เข้าแก๊บกันแล้วนะเนาะ ของคนเข้าใจกันเนาะพี่เนาะ
แม่น
มันบ่ได้ยากเด้
คือมันศีลเสมอกัน
แม่น
คนศีลเสมอกันเขาจะไม่อันนี้
แม่นครับ คนศีลเสมอกัน
ปลาตายแล้วก็ยังดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ดิ้นโด่งๆ อยู่
ปลา <laughs> ปลาดีด
เนื้อมันลุก มันเปื่อยไป
อยากหัว
เอาเพื่อเอานี่ดิ นี่นะคะ มันจะได้นัวได้ลูก มันจะได้นัว
แม่น เพิ่นบ่ได้เว้านาน มันอยากเว้ายากๆ บ่ฮู้ภาษาเลยนี่บ่พี่น้อง
เว้า
หรือเป็นจั่งใด
อันอีแม่อยู่เมืองเลย
อ๋อ สิไปทำ
อีแม่อยู่เมืองเลย อีแม่อันเอาบักขามหวานมาฝาก อีแม่อันค่อยเว้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ได้เว้าได้ส่ำนี้ล่ะ
<laughs>
อัน เอาไปเห็นอยู่เด้ เห็นเขาเจ้าเว้า
แม่น ผมก็แบบว่า มันเป็นแบบว่าม่วนๆ แบบแปลกๆ อะเด้ แปลกๆ หู
อันนั้น อีแม่ว่าอันนั้นตำดองแดง ดองแดง คือเจ้าเคยกินตำดองแดงบ่
อะหยังตำดองแดง
มันเป็นอาหาร มันเป็นตำขนมเส้นเป็นหัวนะ เขาเอิ้นดองแดง ทางเมืองเลยนะ ข้าวปุ้นนะ
อ๋อ ตำข้าวปุ้น
ที่เป็นหัว เป็นหัวนะ ดองแดงนะ
ครับ ครับ
เอาแม่ เพื่อจะได้เอาไปให้ <coughs> เพิ่น
อ่ะ ลุย มาดาม
มาดาม
มาดามเอื้อย
เมื่อกี้คุณอาไปเอิ้นมาดามเลยค่ะ
มาดาม <laughs> มาดาม
อาจะใส่ปลาหมอแทนปลาหมอ
<laughs>
เงียบไปอีก
แซ่บๆ บ่อย
ครับ แซ่บ
อ่ะ จิ้มจิ้ม
พี่ใส่แว่นสายตาบ่นี่
บ่
เราใส่กิน
กันแดดซื่อๆ บ่
เขามีมะระด้วยเหรอครับ
นึกว่าสายตาอัน บ่ อยากให้อัน นี่สายตาสั้นนี่
ใส่แล้วติดนิสัย
อ๋อ ลูกสาวนี่สายตาสั้น
เจ้า
บ่ได้เห็นอีหยัง ตัวหนังสือตัวบักใหญ่ก็บ่เห็น นี่นะ นี่เมนูนี่มันบ่ได้เห็นนี่นะ
นั่งหลีแต่น้อย
บ่มีลูกอันนี้เข้าคนนั้นจะเป็น
นางมีผัวแต่น้อย มันก็เลยเป็นจังซี่แหละ
ลูกหลายเทื่อโปรดแม่หลายคนโปรด
เอานางยังบวชอยู่ได้ 13 นะ มึงบวชตั้งแต่อายุเท่าใดนะ
12 13
น่ะ ช่วงนี้เลย ครับ
นั่นแหละ นี่เหรอ บวชเรียนบ่ ได้เรียนบ่
กุ้งแช่ แล้วก็จุ่มปลา แล้วก็ยำวุ้นเส้น ขอบคุณเจ้าภาพนะพี่นะ ขอบคุณมากมายเลยนะครับ ทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณคนขอนแก่นที่ใจดีกับเราสองคน ขอบคุณมากมายเลย
วันนี้ วันนี้
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เข้าไปอยู่แล้วโรงพยาบาลนะเธอ ฉันไม่ได้เข้าไปถ่ายคลิปแน่นอน คือฉันกลับก็คือฉันกลับ
ฉันมีพี่น้องอยู่นี่บอก
อ๋อ
ฉันมีพี่น้องอยู่ขอนแก่น
ใช่ เธอยังไม่รู้อะไร <laughs> เอ้า บางคนมันบ่ฮู้ มันกะแบบคอมเมนต์ขู่เฮาเด้พี่ ครับ
จะมีพี่น้องอยู่
กะซ่างดอก ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง นอนหลับฝันดีทุกคน